ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปให้ดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับให้พิมพ์แอดก่อนนะครับอ่ะ วันนี้นะครับคือรุ่นนี้คือรุ่นเหมือนใบโพนะครับ เอารุ่นนี้ผมขอพูดคร่าวๆนะครับจะมีการสร้างประกอบเนื้อทองคำเนื้อเงินนวะและขันลงหินนะครับวันนี้ผมจะพูดเฉพาะขันลงหินกับเนื้อเงินเอ้ยขันลงหินกับนวะเท่านั้นนะครับอ่ะ โค้ดเนี่ยจะมีด้วยกันอย่างนี้นะครับขันลงหินจะมีด้วยกันสองแบบนวะมีสองแบบแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวฟังเลยนะครับอ่ะผมรูปคือรุ่นเนี่ยสร้างทุกอย่างพร้อมกันพิธีเดียวกันหมดแต่เพียงแค่ว่ามีลักษณะการจำหน่ายนะครับออกสองวัดออกวัดถ้ำสิงโตทองกับวัดประดู่ฉิมพีนี่คือโค้ดที่ออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่คือขันลงหินนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกกล่องก่อนกล่องเนี่ยจะมีหลายกำมะหยี่หลายสีนะครับมีหลายลักษณะนะครับแต่รุ่นเนี่ยพิธีปลุกเสกคือพิธีเสาห้านะครับแม่กล่องจะมีทั้งแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับจะกำมะหยี่สีน้ำเงินก็ได้นะครับมีหลายสีนะครับอ่ะ อันนี้คือโค้ดที่ออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับเดี๋ยวผมสุบนี่ครับนี่คือขันลงหินนะครับ จะต่อตัวนะนะครับอยู่บริเวณสังกติตรงกลางๆหรือบนนี้ก็ได้นะครับนี่ค่ะนี่คือ เนื้อขันลงหินนะครับอ่า ที่ออกวัดประดู่นะครับอันนี้ก็ออกวัดประดู่นะครับแต่เป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้จะมีอ่าจะเป็นตัวนะแบบนี้นะครับติดมือและถ้าเป็น แบบนะแบบนี้เนี่ยจะมีตอกโคดดาวที่ใต้ฐาน อ่า เห็นไหมครับ อ่าแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยจะไม่มีโคดดาวที่ใต้ฐานนะครับก็จะมีเฉพาะ ก็จะมีเฉพาะ มีเฉพาะ นวะที่ออกมาไปดูเท่านั้นนะครับจะมีตอกโคดดาวเห็นไหมครับอันเนี้ย ไม่มีโคดดาวเห็นไหมครับอ่าผมไปเทียบให้ดู อ่าแฟนเพจจำผมแล้วกันนะเล่นหาเท่ากันนะครับ นี่ออกวัดประดู จำโค้ดก็จำเนื้อได้เลยนี่ขันลงหินตัวนะนี่เป็นนวะนะครับจะติดมือแต่สิ่งหนึ่งที่ดูง่ายคือถ้านวะจะติดมืออ่าดูนะครับอันนี้มีดาวนี่ไม่มี อ่าแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ที่ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับหมายถึงว่าจำหน่ายที่วัดถ้ำสิงโตทองแต่เล่นหาเท่ากันเลยนะ อ่ะแฟนเพจจำทีเดียวเข้าใจเลยนะครับอ่านี่ จะต่อนักแบบนี้อยู่ด้านบนเหมือนกัน ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับออกวัดประดู่นะครับแล้วก็ นี่นวะก็จะติดมือเหมือนกันแต่จะนะอีกแบบหนึ่งอ่า และไม่ได้มีดาวอะไรอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม มากเลยนะครับปัจจุบันนะครับมาเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ค่อยๆเรียนรู้ครับอ่าอย่างนี้นะครับ พระนี่เป็นพระหล่อนะครับก็มีทั้งสวยมากสวยน้อยอยู่ด้วยความสมบูรณ์นะครับแต่รุ่นนี้นี่นะครับ ด้านหลังหลวงปู่โต๊ะอ่าโอเคนะ อันนี้ก็เป็นนวะ เอาไว้ง่ายๆ คือนวะจะติดมือแล้วกัน อ่า แต่ถ้าเป็นนวะตัวนี้เขาจะมีโค้ดดาว โอเคนะครับ มีแกนแต่งตะไบนิดหน่อย อ่ะโอเคนะ อันนี้เป็นขาลงหินของออกท่านสิงโตทองนะครับเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็เป็นนวะของอท่านสิงโตทองนะครับ จำโค้ดดีๆนะครับ พระมีแท้มีเกนะครับ อ่า ก็แค่นั้นเองครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ at P I T I และก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย